วันนี้เขามีงานจ้ามาเที่ยวกัน ใครจำกันได้บ้างนี่คือร้านน้ำตาลปั้นในตำนานของชาวตลาดเขาวังจังหวัดสุพรรณบุรีเชื่อไหมคะว่าเป็นที่รักของเด็กๆมากเพราะทุกปีจะมีเด็กๆมานั่งห้อมล้อมป้าแกตลอดเลย ตั้งแต่ป้าแกจอดรถแล้วก็ตั้งโต๊ะเลยละจ้านี่แหละภาพน้องวินเทจภาพนี้แหละเหมือนตัวอุ้ยเองเลยในตอนเด็กๆก็จะมานั่งดูเขาปั้นแบบนี้ ป้าแกขายดีมากแบบนี้ทุกปี เวลาเราสั่งกว่าจะได้ก็ต้องรอนานหน่อย แต่ในระหว่างรอก็ไม่เบื่อนะ ดูเขาปั้นตัวอื่นไปด้วย ป้าแกปั้นเก่งมากๆ แล้วก็ปั้นสวยด้วย แล้วก็ในระหว่างนั้นเราก็ดูงิ้วไปด้วยเพราะเขาอยู่หน้าโรงงิ้วพอดี ยังจำได้เลยว่าในระหว่างรอ เราก็ไปเก็บเพชรสวยๆที่งิ้วเขาทำตกเอาไว้ แล้วก็ไปดูงิ้วแต่งหน้า ทุกคืนเลยเพลินมากๆ ดูสิน้องวินเทจสั่งเจ้ามังกรมา ปั้นสวยน่ากินมากน้องวินเทจชอบมากเลย ถึงแม้จะรอนานหน่อย แต่ก็ยังเพลินเพราะว่าในระหว่างรอน้องวินเทจเขาก็ไปนั่งดูงิ้วรอดูเพลินๆเลย ตอนนี้งิ้วเขาก็มีพากย์แล้วก็มีแปลไทยด้วยทำให้เราดูเนื้อเรื่องสนุกแล้วก็รู้เรื่องไปด้วย แต่สมัยก่อนตอนเราเด็กๆเขายังไม่มีแปลไทยนะ แต่วันนี้พอเรานั่งดูเรายังไม่อยากกลับเลยรอดูตอนจบ และนี่เขาก็จะมีทุกปีขายดีมากทุกปี นี่แหละร้านข้าวเกรียบปากหม้อในตำนานเหมือนกัน เขาจะตั้งอยู่ในตลาดข้างๆโรงงิ้วใกล้ๆกัน อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ แต่เขาต้องจดคิวกันเลยทีเดียว เราก็ต้องบอกคิวแล้วสั่งเขาไว้ก่อน แล้วก็ไปเดินเล่นไปดูงิ้วไปเพลินๆแล้วค่อยไปเอา เชื่อไหมว่าที่บ้านต้องสั่งทุกปี แล้วเขาก็จะขายแค่ตอนช่วงเทศกาลเท่านั้น ช่วงอื่นเขาไม่ขายนะจ๊ะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้
และนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ให้ตำแหน่งร้านในตำนานอีกร้านหนึ่งเขาคือร้านหอยทอด ทุกปีเขาก็จะขายดี ก็จะมีคนมาต่อคิว เยอะรอนานเช่นกัน และยังสามารถเข้ามากราบไหว้เจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตลาดคอวังที่นี่ เพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จและเจริญในหน้าที่การงานต่างๆ และในงานก็จะมีการเปียของเจ้าพ่อกันอย่างสนุกสนานเลย โดยชาวตลาดคอวังไม่ว่าจะไปทำมาหากิน หรือไปอยู่ที่ไหนทุกปีจะต้องกลับมากราบไหว้ท่าน อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในส่วนด้านนอกเขาก็จะมีขายของกินอีกหลายร้านนะคะ ใครว่างหรือใครผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาเที่ยวดู ตอนนี้เขามีงานนะ ถ้าใครชื่นชอบมาเที่ยวประเพณีเก่าแก่ที่สืบสานวัฒนธรรมที่ต่อๆกันมา และมีมาจนถึงปัจจุบันนี้ ปีนี้เขามีงานตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวค่ะ